ตอนเย็นทำอะไร เล่นบาส เค เดี๋ยวตามไป แล้วเจอกัน ทางนี้ปกติดี ไม่รู้ว่าที่เธอจะเป็นยังไง เอ่อ คุณคะ โทษนะคะ ขอรบกวนคุณสักหนึ่งนาทีได้ไหมคะ กรี๊ด อะไรกัน ที่แท้ก็ซือหวี ปรับตัวเร็วดีนะ ทำไมถึงไม่เปิดไฟ แบบนี้ถึงจะได้บรรยากาศสิ เธอนี่นะ หลินซือหวี เป็นหัวหน้าหอของเรา รุ่นพี่ปีสองอยู่คณะนิติศาสตร์ ผลการเรียนก็ดี หน้าตาก็สวย ถ้าจะให้บอกว่ามีอะไรด้อย ก็ ก็คงจะเป็นส่วนสูง โอ๊ก หยิ่งยโสนักเหรอ ฉันจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยสอนเธอให้กลายเป็นคนไม่รู้จักกับหอพักน่ะ ดีที่เมื่อคืนเตรียมบทมาแล้ว จะหลอกคนอย่างซือหวีบ่มีปัญหา <coughs> ราวัล เมื่อวานตอนเย็น ฉันใช้ความสามารถตัวเองต่อสู้กับวายร้าย และได้รับชัยชนะมา ความรักอิสระที่ยืดหยุ่นได้ ผู้แพ้หานเซินทบทวนความผิดของตัวเองอย่างลึกซึ้งและเสนอไปดูหนัง เขาเลี้ยงนะ เพื่อชดเชยความผิดของตัวเอง อ่าฮะ แต่พอหนังฉายเสร็จแล้ว มันก็ดึกแล้วใช่ไหม บวกกับขี้เกียจเดินกลับหอพักตอนดึกๆดื่นๆ แล้วไงต่อ จากนั้นก็นอนด้วยกันข้างข้างนอกซะเลย <laughs> ยังบ้านี่ หล่อนมีสามัญสำนึกบ้างไหม ห้องสามศูนย์สี่เสียงดังมากนะ แม้ว่าพวกหล่อนจะสนิทกันมากแค่ไหนก็ตาม ไม่รู้สึกว่าหนุ่มสาวโสดนอนอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะ มันแปลกหรือไง ปัญหามันอยู่ตรงนี้เหรอ พวกเราก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่นา ดังนั้นการกระทำที่เป็นไปตามธรรมชาติมันถึงแปลกไงล่ะ เธอคิดบ้างไหมเนี่ย หากว่าวันหนึ่งหานเซินมีแฟนขึ้นมา พวกเธอจะทำยังไง <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกจ้า เจ้าคนมุทะลุอย่างหมอนั่นไม่มีทางมีแฟนหรอกนะ แต่ว่านั่นก็ไม่แน่นะ แม้มันจะเป็นแค่ข่าวลือ แต่เขาคงถูกจ้องตาเป็นมันตั้งแต่ตอนไปฝึกทหารแล้ว ฝึกทหารเวลาพักเที่ยง หานเซิน นายชอบทำอาหารเหรอ ก็ไม่เชิงว่าชอบหรอก งั้นครั้งหน้าช่วยมาสอนฉัน เพราะที่บ้านมีคนกระเพาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่ะ กินของข้างนอกแล้วจะปวดท้อง เลยจำเป็นต้องทำให้เธอกิน แล้วเทียบกับผู้หญิงที่วันๆสมองเอาแต่คิดถึงเรื่องต่อยตีล่ะก็ แน่นอนว่าผู้ชายหล่อๆที่ดีดกีตาร์และทำอาหารเป็นมักจะได้รับความนิยมมากกว่า ดังนั้น เธอรู้สึกยังไง เจ้าหมอนั่น มีผู้หญิงสวยๆมาจีบก็ไม่เห็นจะบอกกันบ้างเลย เธอคิดบ้างไหมว่าเธอกับเขาอาจจะพัฒนาไปถึงขนาดไหน สิบปีต่อจากนี้ หรือยี่สิบปีต่อจากนี้ จะใช้สถานะไหนไปอยู่เคียงข้างเขา เฮ้ย พวกเธอจะใช้วิธีแบบไหนคุยเล่นกันฉันยังไงก็ได้ แต่อยากจะเตือนเธอสักประโยคนึง ระหว่างเธอกับเขา เป็นไปไม่ได้หรอก ว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ซูเฉียน เอาเรื่องเมื่อตอนนั้น ขอโทษที ฉันขอคิดทบทวนอีกนิด คืนนี้เล่นเกมไหม ไม่ล่ะ ช่วงนี้ยุ่งมาก ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไรไป ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย แล้วยังเขียนที่กำแพงสารภาพรักบอกพี่ว่าอย่าได้มาราวีรุ่นพี่ของเธออีก อาจารย์สอนกฎหมายคุณป้าที่โรงอาหาร ตอนผมลงไปซื้อโค้กยังเจอผู้หญิงแปดคนที่ทิ้งพี่อยู่เลย เจ้าเด็กนี่ อยากมีเรื่องเหรอ ผมนับถือพี่จากใจจริงเลยนะ ถ้าเป็นผมนะ ครั้งแรกที่โดนเธอปฏิเสธ ผมคงยอมแพ้แล้ว เป็นเพื่อนสมัยเด็กที่ชอบตีกับนายคนนั้นหรือเปล่า ท ทำไมพวกนายรู้ล่ะ ฮึ นายยังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอ พูดสามคำก็หนีไม่พ้นเธอ คนที่ผมรู้จักก็มีเหมือนกัน แต่ว่าถ้ายังนั่นอยู่ด้วยแล้วก็ กลางคืนก็ละเมอ ซูเฉียน ห้ามแอบกินไอติมนะ ตอนครูฝึกเผลอแอบโทรไปหาเธอ บอกเธอไปแล้วนี่ ว่าข้าวหนึ่งชามใส่น้ำสามชาม จากนั้นก็หุงไว้ยี่สิบนาที ไงนะ ระเบิดแล้ว โอ้ย ก็ใครให้เธอใส่ชามลงไปหุงด้วยเล่า ให้จับออกเลยไหม ช่างเถอะ น่าสงสารออก ต้องขอบคุณนายจริงๆ แม้เราจะไม่เคยเจอเธอ แต่เราก็รู้น้ำหนักส่วนสูงบุคลิกของเธออย่างละเอียด เช่น ชอบหัวเราะ ใจกว้าง เบิกบาน สะเพร่าประมาท ดูแลตัวเองไม่ค่อยเป็น ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม อื้อหือ ชัดเจนมากเลย มาก อืม แต่ว่าในเมื่อเป็นคนรู้จักมักคุ้น ความสัมพันธ์คงพัฒนาไปไกลพอสมควร คิดดูสิว่าคราวหน้าเจอกันจะคุยอะไรกันดี ลูกออกมาชื่ออะไร เฮ้ย นี่มันเป็นการคุกคามเฟ้ย ตรงโน้นห้ามจดเว้ย นายกำลังคิดอะไรอยู่ พวกนายยังไม่ได้เริ่มคบกันเลยนะ ไม่ได้เหรอ เออสิ พูดตรงเกิน จะทำให้ผู้หญิงเขาตกใจหนีนะ ฉันเป็นสามีเธอนะ พวกเราแต่งงานกันแล้ว เออ เข้าใจแล้ว ฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละ เออเออไปเถอะไปเถอะ ในที่สุดเด็กมันก็เริ่มคิดได้สักที เขาเข้าใจอะไรอะ ไม่รู้ดิ ตามไปดูกันเถอะ ยาฮู ขอโทษนะ เห็นซูเฉียนบ้างหรือเปล่า ไม่รู้สิ คงกลับหอไปแล้วมั้ง ขอบใจ ติ๊ง ฮัลโหล ตอนนี้เธออยู่ไหน ฮัลโหล ตอนนี้นายอยู่ไหน ซูเฉียน หานเซิน ฉันมีอะไรจะบอกนาย หมอบอกว่าเจอวิธีจะทำให้ความทรงจำของนายกลับมาแล้ว หลายชั่วโมงก่อนหน้า ยังไม่รีบมาถามฉันอีกว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ยุ่งจริงเว้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็เพราะเธอพูดเรื่องบ้าบอให้ฉันฟังนั่นแหละ ทั้งหมดก็เพราะเธอ ตอนนี้เวลาฉันสบตาเขา ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจจะระเบิดออกมา แล้วไงต่ออะ จากนั้นฉันก็ต่อยหน้าเขาแล้วก็ชิ่งกลับมา ก็สมกับเป็นเธอ เธอต้องรับผิดชอบ เออเออเออ ฉันผิดเอง ฉันกะจะว่าจะพูดกระตุ้นหน่อยเพื่อความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้น งั้นเธอบอกฉันมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเธอกันแน่ ฉันถึงจะแนะนำให้เธอได้ โป๊ะแล้ว ไร้สาระ ความทรงจำผิดเพี้ยน ถึงได้บอกไง และตอนนี้เขาเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย จู่ๆก็อ่อนโยนขึ้น ทำเอาฉันทำตัวไม่ถูกเลย สรุปแล้วมีวิธีที่สามารถทำให้เขากลับมาปกติไหม ฉันเคยเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ อะ นี่ไง น่าตกใจ ชายเอถูกฟ้าผ่าไปสองครั้งภายในหนึ่งปี แต่กลับไร้อาการบาดเจ็บ รายละเอียดในคลิป พูดง่ายๆก็คือ ถ้าอยากกลับมาปกติ ต้องโดนฟ้าผ่าอีกรอบงั้นเหรอ ประมาณว่ามีความเป็นไปได้นะ อยากโดนฟ้าผ่ายังต้องไปหาฟ้าผ่าใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นโชกุนไรเดน ฉันมีนะ ถ้าอันนั้นใช้ได้ผลฉันก็อยากโดนฟ้าผ่าบ้าง ไม่จำเป็นต้องถูกฟ้าผ่าก็ได้นี่ นายจะใช้นี่จริงดิ กระบอกช็อต อื้อหือ ไม่เป็นไรหรอก ตัวนี้แค่ทำให้เราสูญเสียทักษะการทรงตัวเท่านั้นเอง ปลอดภัยชัวร์ ความจริง ฉันลองคิดทบทวนดูแล้ว ในเมื่อเธอมั่นใจว่าถ้าฉันถูกฟ้าผ่ามันทำให้ฉันใกล้ชิดกับเธอ ฉันก็จะพิสูจน์ให้เธอได้เห็น ถึงแม้ไม่มั่นใจว่าช็อตแล้วจะได้ผลไหม แต่เพื่อเธอแล้ว อะไรฉันก็ยอมได้ทั้งนั้น <gasps> แข็งทื่อเลย ความจริง ตอนฉันซื้อมาเคยไปทดลองช็อตรูมเมทอยู่ มันจะเจ็บนิดนึง แต่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงความรักของฉัน จะไม่ลองได้ไงล่ะ โอ้ย เจ้าหมอนี่ใช้ได้เลยนี่ จดแป๊บจดแป๊บ จะได้ผลไหมเหอะ ความรักแข็งแกร่งกว่าทองคำ จิตใจที่แน่วแน่ย่อมทำให้หินแตกออก มีแค่ความรักก็เพียงพอแล้ว คามอน อย่าได้สงสารฉัน ผู้ที่เสมือนดอกไม้อันบอบบางเลย ช็อตมาที่ฉันแรงๆ เต็มคาราเบลเลย เปี๊ยะ เธอทำอะไรลงไป ฮะ พวกนายแอบอยู่นี่ตลอดเลยเหรอ ฟื้นสิ หานเซิน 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 เธอใส่ไปเต็มแรงจริงดิ ขอโทษ คำพูดของเขามันขยะแขยงเกินฉันเลยทนไม่ได้ โอ๊ย เจ็บเจ็บ ไม่เป็นไรใช่ไหม ซูเฉียน เธอนี่มัน ใส่แรงเต็มเกินไปไหม นาย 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 ใจเย็นก่อน มีอะไรก็พูดดีๆ เธอลองโดนช็อตเองบ้างไหมล่ะ ดูว่าเธอยังจะสงบได้อยู่ไหม ฉันไม่ได้กลิ่นเนื้อไหม้แล้วเนี่ย แต่นายเป็นคนบอกเองนี่ว่าจะพิสูจน์ให้ฉันเห็นว่านายชอบฉัน แล้วยังไงล่ะ อาศัยที่คนอื่นชอบเธอทำตามอำเภอใจก็ได้งั้นเหรอ แป๊บนะ นายคงไม่ได้ ฉันคือนักรบแห่งแสง แต่ฉันเป็นสามีเธอนะ ฉันก็ทำให้เธอได้ทุกอย่าง เพียงแค่เธอต้องการ เราแต่งงานกันแล้ว ต้องทำยังไงเธอถึงจะยอมเชื่อว่าฉันชอบเธอ อย่าไปนะซูเฉียน เอ๋